สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ ของวันพุธนะครับสองตัวล่างนะครับของนิเคจีนฮั่งบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายสองตัวล่างเป็นเลข 57 นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือเอา ห้าสิบเจ็ดบวกยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเจ็ดลบ ยี่สิบสี่ ได้ สามสิบสาม เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนกดนะครับจริงบางท่านจะตัดทิ้งตัว สอง ตัวตัดได้นะครับ ก็หุ้นรอบบ่ายจะมาถูกที่เอ่อห้างนะครับ ห้างปิด สอง ตัวล่างที่ ห้าหก นะครับ ก็จะหลุดนิเคหลุดจีนมาถูกที่ห้างนะครับเหมือนเดิมนะครับมี สองถึงสาม รอบก็คือถูก ถ้าถูกนิเคก็คือหยุดนะครับ ถ้านิเคไม่ถูกก็เบิ้ลทบมาที่จีนที่ห้างนะครับ ตามในตามในตารางนะครับ ส่วนใน YouTube ผมจะลงให้จันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่ถามทุกวันถ้าจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มเล่นหุ้นนะครับ มีหนึ่งชุดนะครับ มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนหมายถึงว่า ยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ ปลอดภัยที่สุดคือถ้าหลุดแล้วก็ให้หยุดก่อนหนึ่งวันครับ รอมันถูกแล้วค่อย มาอัดเอาช่วงที่มันถูกครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะ